ต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยความสุขมวลรวมเนี่ย จะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าปัญหาพวกนี้ถูกคลี่คลายความเป็นธรรมเกิดขึ้นความเสมอภาคเกิดขึ้นความเท่าเทียมเกิดขึ้นพี่น้องไทยพุทธไทยอิสลามไทยคริสต์ไทยซิกอะไรก็แล้วแต่นะยืนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันไม่มีใครเอาเปรียบซึ่งกันและกันถูกไหมฮะครับ เงินที่เคยหายออกไปจากระบบการคลังของประเทศจะถูกจะถูกอุดถูกปิด นะฮะไม่รั่วไหลอีกต่อไปคนไทยจะไม่เรียกหาบัตรคนจนอีกต่อไปแล้วนะครับถ้าเรื่องนี้ได้คลี่คลายและคืนความถูกต้องเป็นธรรมให้แก่สังคมให้แก่คนไทยทั้งประเทศหกสิบล้านคนนะครับ หวังว่าการกระทำของพวกเราในวันนี้ จะสร้าง แรงบันดาลใจ ให้กับคนไทยอื่นๆนะฮะที่ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้ยังเอ๊ะมันมันจริงหรือว่าอะไรแล้วแต่สงสัย วิจิกิจฉาต่างๆนะครับวันนี้ติดตามเรานะฮะแล้วก็จะเห็นว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะศึกษาไปเรื่อยๆแต่อย่าช้านะครับเดี๋ยวไม่ทันการนะครับก็ฝากไว้นะฮะว่าบ้านเมืองเป็นของทุกคนนะครับ อย่าว่าเฮ้ย ส่งกำลังใจด้วย ฝากด้วย เห็นด้วยดีด้วยอย่างนี้ไม่พอนะฮะ นะครับ บ้านเมืองนะครับรอไม่ได้นะครับ เราเสียเวลาเสียหายนะ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ เนี่ยประเทศไทยจะ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ ถ้าทำได้ตามนี้ ประเทศไทยเนี่ย ศรีวิไลฮะขอบคุณมากครับ
ขอให้ตรวจสอบข้อกฎหมาย เกี่ยวกับมุสลิม ที่ล่วงล้ำละเมิด ต่อกฎหมายไทยและกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย ตัวอย่างเช่นพรบอิสลาม สองห้าสี่ศูนย์ สองห้า สองห้า เดี๋ยวก่อน สอง
สี่ศูนย์ ห้าห้าเก้า
สองห้า สองห้าสองสี่ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าเก้าเป็นพรบอิสลามที่ออกโดยคณะปฏิวัติทุกครั้ง เพราะเป็นการออกโดยง่ายโดยคณะปฏิวัติไม่ได้มาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย ฉะนั้น ขอให้คณะกรรมการ คณะกรรมการกฤษฎีกาช่วยตรวจสอบพรบทั้งหมดของอิสลามว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญไทยและกฎหมายไทยหรือไม่ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับกฎหมายครอบครัวและมรดก เป็นกฎหมายอิสลามที่ขัดกับประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ไทยและขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญไทย ฉะนั้นถือว่าพรบเกี่ยวกับครอบครัวเป็นโมฆะ อีกเรื่องหนึ่ง คือ เรื่องสำคัญก็คือธนาคารอิสลามกลางแห่งประเทศไทย ธนาคารอิสลามกลางแห่งประเทศไทยเป็นธนาคารที่ล้มละลาย ใกล้ล้มละลาย
ขาดทุนทุกปี
แต่ อาศัยดึงอำนาจจากคณะปฏิวัติดึงให้ธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินเข้ามาถือหุ้น ในธนาคารอิสลามจึงอยู่ได้ทุกวันนี้และก็ยังขาดทุนทุกปีจนปัจจุบันฉะนั้นขอให้คณะกรรมการอิสระคณะกฤษฎีกาช่วยตรวจสอบยกเลิกธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือเปลี่ยนแปลงเป็นธนาคารของไทย เพื่อประโยชน์ของคนไทย ทั้งแผ่นดิน เพื่อไม่ต้องเสียภาษี ให้กับ ธนาคารอิสลามต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศครับก็วันตอนนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับตอนนี้ช่วงบ่ายเรามาตรงกับการกลางกฤษฎีกาแต่ตอนเช้าเราไปที่ ที่ศาลเอ่อประธานศาลฎีกานะครับเราเอากฎหมายพวกนี้ไปให้ท่านพิจารณาให้เอาความถูกต้องความชอบธรรมความที่มีอำนาจเอามาใช้ในประเทศไทยขอให้ชี้ชัดไปเลยว่าเอามาใช้นี่ถูกต้องตามกฎหมายไหมมีอำนาจที่จะใช้พวกเราไหมครับขอให้กรรมการกฤษฎีกานี่เขาตีความออกมาความชอบธรรมความถูกต้องความเป็นธรรมกับชาวไทยพุทธทั่วประเทศจะได้กลับคืนมานะครับนี่เป็นอีกก้าวหนึ่งครับที่พวกเราพี่น้องอปปสมาเรียกร้องตรงนี้นะครับขอให้พี่น้องชาวไทยที่ตื่นแล้วขอให้ตื่นและสะบัดหัวนะครับตื่นให้มันกระปี้กระเป๋าอย่าไปตื่นงอแงงอแงไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยก็ออกมาเยอะนะครับ ครับพวกเรามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทุกทุกท่านและก็ลูกหลานเรานะครับประเทศไทยไม่ใช่ของเรากลุ่มพวกเราเป็นของทุกทุกท่านทุกทุกคนที่ดูพวกเราอยู่ขอให้มีจิตใจออกมาสู้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับครับขอบคุณครับพี่น้องครับ